รอมาเกือบ 2 ปีครับ วันนี้เก็บได้เองที่ Rai5Dao ครับ ปลูกเองเก็บผลผลิตเองตั้งแต่ซีรีส์มันคืออนาคต EP 1 เลยนะครับ ตามดูรายละเอียดได้ วันนี้ผมมีสิ่งที่เรียกว่าหมากมันนะครับ ซึ่งตัวนี้เมื่อเราปลูกจะได้มันที่มีสีม่วงรสชาติดีครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคแมลงดูแลง่ายมากๆ ติดใจเลยครับ มีแจกให้กับลูกค้านิดหน่อยนะครับ ปีนี้ของไม่เยอะครับ เฉพาะลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าจาก Rai5Dao ครับ แต่ไม่ใช่มันพร้าว เพราะว่ามันพร้าวจะคุยใน EP 5 ส่วนชื่อของเขาครับมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง เพราะว่าแล้วแต่คนจะเรียกครับในแต่ท้องที่เรียกแตกต่างกันด้วย วันนี้มาดูวิธีการปลูกกันครับว่าจะปลูกอย่างไรและดูแลยังไงครับ
นี่คือมันหอมนะครับ บ้านภาษากลางเรียกมันหอม มันข้าวก่ำมันเท้าช้าง นะครับเราก็เพียงแค่ ใส่ตัวนี้ครับ นี่ก็ได้ นี่ครับ ทิ้งไปเลยครับอย่างนี้มองเห็นไหม แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำนะครับ อย่างนี้เลย นี่นะครับนี่ทิ้งเลยครับ ทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องรดน้ำ เพราะว่าน้ำฝนมาเขาก็ขึ้นเองได้ เนี่ยแค่นี้เองปลูกง่ายมาก
บอกตามจริงเลยนะครับว่าต้นนี้เนี่ยอายุ 1 ปีในหน้าฝนนะครับนี่ถ่ายไว้ดูในหน้าฝนนะเห็นว่าขึ้นมาสวยงามมากครับ เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเอง แทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรืออะไรให้เขาเลยครับ มีกองฟาง มีกองหญ้าอยู่นิดหน่อยแค่นั้นเองเขาก็ขึ้นได้อย่างสวยงามใน EP 1 นะครับ ลองดูในรายละเอียดได้ แต่ชุดที่เป็น EP 1 คือชุดแรกที่ผมจะเก็บหมากก็คือชุดนี้ครับ นี่คือ EP 1 นะครับ อายุเกือบ 2 ปีแล้วครับ ซึ่งก็เหมือนกันเลยคือปลูกปล่อยทิ้งนำแค่หญ้านะครับ ฟางมาวางเพิ่มเติมในหน้าร้อนหน้าแล้งเพื่อลดความร้อนนิดหน่อยครับ เขาก็เติบโตได้เองเมื่อฝนตกมา เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากครับ ปลูกง่าย ดูแลง่าย แถมโรคแมลงน้อยกินอร่อย นี่คือของโปรดเลยครับผม
ที่เห็นนี้นะครับก็คือมันหอมหรือมันข้าวก่ำมันม่วงนะครับ มัน ตีนเสือมันเท้าช้างเยอะแยะเลยครับ แต่ผมเรียกว่ามันหอมแล้วกันนะครับ กะว่าจะรื้อนี่ครับลองดูครับตอนนี้มันเป็นช่วง เดี๋ยวขอแจ้งข้อดีก่อนครับ ข้อดีคือเราปล่อยทิ้งได้ครับ หน้าฝนเขาก็จะเขียวสวยนะครับ สวยงามมากครับหน้าฝนเนี่ยเราปล่อยได้เลย แล้วก็พออย่างวันนี้ครับวันที่ 15 ธันวาคม 2566 นะครับ 15 ธันวาคม 66 ดูครับเขาก็ทิ้งใบแต่ไม่ตายนะครับ นี่ครับเขาก็จะร่วงไป ลองมองที่พื้นครับ มองเห็นที่พื้นไหมครับ ได้จริงๆตอนแรกผมกะผมจะขุดรื้อเอาหัวมันนะครับ แต่บังเอิญว่า โชคดีครับ ในเวลาแค่ปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับเขาได้ให้หมากนี่เป็นของแปลกครับมาดูกันครับนี่ครับ ผมเรียกว่าหมากนะครับ แต่ที่เมืองนอกถ้าใครไปค้นดูนะครับเขาจะเรียกว่า Wild yam นะครับ root potato แปลกมากครับ Wild yam root potato ประมาณนี้นะครับ หรือ Wild yam root aga นี่ฮะ ก็คือคล้ายๆกับผลแต่ไม่ใช่ผลนะครับ นี่คือ เป็นปมรากครับปมรากเป็นผลแล้วกันนะฮะที่ออกมาผมเรียกว่าหมากระหว่างข้อนะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะนำไปเพาะได้เลยนะครับ ฝังดินทิ้งไว้ ในโคนต้นไม้หรือตามดินที่เราต้องการจะปลูกนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นต้นได้เลยครับ ดูครับ นี่ได้เยอะเลยครับ นี่ฮะมันมีตรงนี้นะครับเนี่ย คราวนี้ผมว่าจะขุดนะครับปีนี้มาหานี้ก็ได้แต่ผมไม่ขุดนะโอ้พอดีขอโทษโอเคครับมาดูเลยครับนี่มีอีกหมากหนึ่งหมากเริ่มเลยครับเนี่ยอันนี้หล่นมาแล้วนี่ครับนี่ฮะ สีม่วงๆนะครับนี่ออกรากกันนะเนี่ย พร้อมออกรากอันนี้สวยมากครับเนี่ยพร้อมออกรากกันนะครับ เนี่ย เป็นมันม่วงเลยนะครับอุ้ยนู่นอีกเห็นอีก2 เม็ด2 เม็ดเดี๋ยวสักครู่นะนี่ฮะ ได้เยอะเลยครับ นี่คือแถวนี้คือมันม่วงนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ ผม กะว่าจะรื้อแปลงแต่พอดีได้หมากตัวนี้ครับ ก็เลยไม่รื้อนะครับ ได้หมากโชคดีมากครับปลูกแค่ปีกว่าๆเกือบ2 ปี แบบไซส์เล็กๆก็มีครับนี่ครับเห็นไหมเนี่ย ไซส์จิ๋วๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ไปปลูกได้นะครับ ไปฝังลงดินตามต้นไม้เดี๋ยวเขาก็เป็นต้นมันให้เราเก็บเกี่ยวนะครับ มันตัวนี้เนี่ยไม่มีโรคแมลงนะครับ ปล่อยทิ้งได้เลยครับ ธรรมชาติไม่มีพวกเสี้ยนดินหรือด้วง มานี่ <laughs> มีอีกเหรอโอ้นี่ครับ อันต้นนี้ใกล้ติดต้น อันนี้เป็นต้นแล้วครับเนี่ยใส่เป็นต้นแล้วเนี่ย ไม่ยุ่งครับเขาจะโผล่ขึ้นเป็นดินนี่ฮะตรงนี้ฮะอันนี้ได้ นี่ที่มือผมเห็นไหมครับ นี่ครับ ได้อีกแล้วครับ ได้เยอะเลย อันนี้น่าจะเป็นต้นที่โผล่มานะครับนี่ข้างในเป็นหัวแล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับเนี่ยนี่คือ ต้นเขาแล้วก็ฝังดินไม่ตายนะไม่ตายหน้าฝนเขาขึ้นมาได้ใหม่ครับ นี่คือมันหอมมันเนี่ย รางวัลครับ1 ปีกว่าได้แล้วครับ นี่คือหมากมันหอมหมากมันข้าวก่ำที่ไร่5 ดาวนะครับ ปลูกเองกับมือครับเนี่ย
ถือว่าเป็นรางวัลนะครับ หลังจากรอคอยอดทนปลูกมา 2 ปีเก็บเกี่ยวหมากได้แล้วที่ไร่5ดาว จริงๆนำหัวก็ได้นะครับ ขุดหัวออกมาแล้วก็สับๆโยนตามโคนต้นไม้หรือฝังดินในจุดที่ต้องการปลูกเขาก็เติบโตได้ในหน้าฝน ปล่อยทิ้งได้เลยครับ ไม่ต้องดูแลอะไร แล้วเขาก็ไม่ตายด้วยครับ พอฝนหมดแห้งไปเขาก็เป็นหัวเป็นหมากเอง ถ้าจะใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอกหรือหญ้านะครับ เอามาคลุมๆไว้ก็ได้ นี่คือผลผลิตชุดแรกของผมที่ไร่5ดาวครับ ต้องขอขอบคุณทุกวิว ทุกไลค์ subscribe นะครับ รอดูครับว่าใน EP ต่อไปเป็นเรื่องของมันพร้าวจะเป็นอย่างไร ขอบคุณครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ ติดต่อเราได้ผ่านโซเชียล @Rai5Dao อย่าลืม A วงกลมนะครับคำว่าแอดสำคัญมากๆครับ โดยเฉพาะทางไลน์แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ Rai5Dao กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จาก Rai5Dao